ฮ
ฮาย
วันนี้นะคะพวกเรา
จะพาทุกคนมากินอาหารเกาหลีกันค่ะ
มันเป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลีนะ
ใช่เจ้าของร้านเป็นแบบคนเกาหลี เลยนะ
อืม
อยากบอกว่าแซ่บมาก
เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศร้านเป็นไงแล้วก็มีอะไรให้เราเลือกบ้างที่นี่
โอเคไปดูกันเลย
ไป นี่คือบรรยากาศร้านนะคะ ต้องความน่ากิน น่ากินมาก
ขนาดคนที่บอกว่าหิวที่สุด ยังอยากถ่ายรูปอยู่เลย
โซจูป่ะ
มึงนี่ก็นะ
กูแต่เครียดแต่ต้องกิน อันนี้กินด้วยกันใช่ป่ะ อ่ะให้น้องป่ายกิน
น่ากินจัด
คอนเทนต์กันทีนึงลำบากนะเพราะหิว เราก็จะตัดหมู เอ้ยตัดหมู ตัดผิดยัง ยัง ก็จะจองไก่นุ่นเนี่ยแล้วมันก็จองไม่ได้ไงพี่ต้องมาไม่ทันหรอใช่ไหมอืมปิดไวมากปิดรอบแรกไปแล้ว มันต้องกินมันแต่กูลงหมอกพร้อมไปด้วยนะตอนแรกได้ละ
เนี่ยโซจูธรรมดาหรือโซจูผลไม้ก็ราคาเดียวกัน
ได้หิวข้าวข้าวหายไปครึ่งนึงอะ
อืมเดี๋ยวเอาข้าวมาเพิ่มเนี่ย
สองทุ่มอ่ะ
เราไม่คิดว่ามันจะเนี่ย
เออ เอามาอีกสอง
หิวมากเจ็บท้องอ่ะ
เมื่อก่อนมาดูไม่หิวข้าว ไม่ใช่คนจะมากิน
นี่วันนี้ยังไม่กินเลยทั้งวันกาแฟดำแก้วเดียวเองวันเนี้ย
กินไม่ลง
ไม่ได้มีอะไรทำไมอะ คือเอาไขมันมากิน
อ๋อลองนะ
มันต้องสั่งเลยแหละเดี๋ยวมันช้า อืมไม่ต้องหรอกเอา เอานี้เพิ่มด้วย ไม่เป็นไรดูแลเอง
มึงถามครบมึงต้องคุยกันด้วยดิ
หมดไปแล้ว สั่งแล้วต้องเดินไปเอาเองปะ อ๋อเหรอ
มันมีมันมีมันไงมีมันกับไม่มีมัน มาสองอย่างเลย
เอาอะไรดีอ่ะ แล้วสั่งอะไรนะชูจูโยโทโท เปิดมาแล้วก็แก้วหอเป็นรูปหัวใจด้วยทุกคนเห็นเปล่าเออ
กินได้หมดเลยมาเลยเลย
มา ลินเลยเหรอ ต้องมีกลยุทธ์ในการทำป่ะ กูเห็นเขาทำกันอย่างเงี้ยไม่รู้ เฮ้ยดีดีมันหมดแล้วเหรอ
ครั้งหนึ่งหน้ากูไปแล้ว
บ้า คือทำตรงโต๊ะแบบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่เป็นนะ กินเถอะ ไม่พอก็ต้องเพิ่ม แทมือ
ต้องกินหมดปะแค่ไหนอะ
กินหมดไปเลย
หมดเลยเหรอ
อุ้ยอร่อย เหมือนเหมือนยาเด็กเลยว่ะ รสชาติเป็นไง
ยาเด็ก
ยอด
อันนี้กูถืออยู่
แต่อันนี้ยังไง
แล้วกูก็ไม่ได้ว่าอะไร
สุกยัง ยังอันนี้ยัง
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
สุกยัง แค่เนี้ย
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในวง
เนี่ยสุกยัง
ยัง
จริงเหรอ
มีคนชอบกินมันเยอะ
คุย มีข้าวกระเทียมปะ มีข้าวผัด
ตามมาด้วย เอาเอาด้วย สาม มันเยอะมาก เราไม่ต้องแย่งกันเลยนะวิว
ของชอบเขาแหละเนาะ
เป็นการกินที่แบบ
ตัดมันจ้ะ ว้าว พริกนะคะ ไม่เอาหมูจิ้มเลยเหรอ น้ำจิ้มไม่ต้องอ่ะ อ่า มันร้อนมากมึงอย่าถ่ายตอนหน้ากูตอนกินกินได้ครึ่งหน้า
มาชิตะปะ มาชิตะ
กินยากกูเห็นมันยาก
อ่ะ
เอ๊ะกินกระเทียมสด
กินสดสด
แต่ย่างก็กิน
กูเห็นมันยากไงกูเลยลง
นี่
ยากก็ได้สดก็ได้กูอะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มสามอย่าง เราชอบน้ำจิ้มนี้มาก น้ำจิ้มงา อ่า กินไง
อิ่มมากเลยทุกคนเรากินกันเสร็จแล้ว หลังจากที่ดูกระทะที่มันเกลี้ยงมาก
<laughs> ก็คือ อันเนี้ยเรามารอบที่สามใช่ป่ะก่อนหน้านี้สองครั้งแรกที่เรามาราคามันอยู่ที่สองเก้าเก้า
ใช่ ใช่
ในราคาของเซตหมู
ราคาเนี้ยคือรวมน้ำด้วยนะ
แล้ว ใช่ก็คือในเด็ดก็คือมีน้ำเปล่าอ่ะ
ใช่
ให้ฟรีแต่ถ้าเป็นน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มอื่นๆอ่ะก็คือเสียเงิน
อืม
แต่ว่ารอบเนี้ยเหมือนเขาเปลี่ยนแปลงร้านใหม่
เออ
ก็คือเหมือนเปลี่ยนป้ายร้านเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยหลังจากที่มันเป็นโควิดใช่ไหมรอบนี้เราเปิดก็คือ
เหมือนมีการ renovate มากขึ้นอ่ะ
ราคา เออ
เออ
ราคาเขาก็มีเพิ่มขึ้นของเซตหมูก็คือเป็นสาม
สามสองเก้าบาท
เออสามร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่ว่าน้ำไม่รวมน้ำเปล่าไม่รวมแล้วตอนเนี้ย
ใช่ ไม่รวมใช่
เออก็คือเป็นจ่ายแยกนะคะ
แล้วก็มีเซตเพิ่มเติมก็คือจะมีถ้าเป็นเนื้อก็จะ
เป็น
ราคาสูงกว่านี้
เก้าร้อยเก้าสิบ
เออใช
เป็น à la carte นะคะเดี๋ยวเราขึ้นป้ายเมนูให้ดูดีกว่าว่าร้านเนี้ยเมนูเป็นยังไงเออเดี๋ยวเราขึ้นในคลิปให้
่ โอเค
แล้วก็ร้านเนี่ยอยู่ตรงเส้นถนนบรมราชชนนีนะ
อยู่เยื้องๆกับพุทธมณฑลสายสาม
เออใช่
ใช่
ใช่ถ้าใครแบบว่าอยากจะลองมากินนะก็คือร้านนี้ก็คือโอเคมาก
อร่อยมาก ก็คือมาครั้งที่แล้วกับครั้งนี้ก็คือรสชาติอะอร่อยเหมือนเดิม
ชอบน้ำจิ้มงาเอ้ยแต่เขามีน้ำจิ้มให้ทั้งหมดสามน้ำจิ้ม
ใช่ เออ
ก็คืออร่อยหมดเลย
ใช่อร่อย
อร่อยทั้งสามเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนชอบ
แล้วเครื่องแกงที่นี่ก็คือแบบไม่อั้นก็คือเยอะมาก
ใช่โอเค
เอ
วันนี้เราต้อง ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ แล้วก็คลิปหน้าพวกเราจะไปถ่ายอะไรอีกก็ให้ติดตามกันด้วย
ติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
시작은 늘 설레게 하지. 모든 걸 이겨낼 것처럼 시간을 뒤쫓는.